เขมรก็ยังไม่ยอมนะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับ ก็คือคืนวันที่ 26 นะครับ ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ โดนัลด์ ทรัมป์นะครับ ก็โทรศัพท์นะครับ สายตรงไปหาทางกัมพูชานะครับ คุยกับผู้นำนะครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตนะครับ แล้วบอกให้ทางฮุนมาเนตเขมรนะครับ ให้หยุดยิงนะครับ ก็รับปากเป็นดิบดีนะครับ ก็รับปากโดนัลด์ ทรัมป์นะครับ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับ บอกว่าจะหยุดยิงนะครับ แล้วก็ประธานาธิบดีอเมริกาก็โทรมาหารักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องภาษีอีกนะครับ ภาษีของสองประเทศนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 36% อยู่นะครับ ถึงนี่นะครับ เริ่มต้นวันที่ 1 สิงหานะครับ ก็ยังไม่ได้เจรจากันเลยนะครับ เขมรกับประเทศไทยนะครับ ก็ยังยิงนะครับ รับปากแล้วก็ยังยิงนะครับ ตอนเช้านี้ก็ยิงตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 นะครับ ก็ยังยิงมานะครับ คือไม่ยอมไทยก่อนแน่นอนนะครับ ก็เห็นบอกว่านายกเขมรก็รับปากกับทางนายกมาเลเซียด้วยนะครับ ว่าจะหยุดยิงนะครับ แต่ก็ไม่หยุดนะครับ ก็ยังยิงลงบ้านเรือนของประชาชนอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเอาอาวุธหนักนะครับ งัดอาวุธหนักที่ของเขมรมีอยู่นะครับ ที่บอกว่าอะไรนะ PHL 03 นะครับ ที่ยิงไกลถึง 130 กิโลเมตรนะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ละประเทศนี่ไม่มีใครใช้นะครับ เพราะว่าการที่จะงัดมาใช้เนี่ยก็ต้องคิดหนักนะครับ คิดดูให้ดีนะครับ เพราะว่าอำนาจการทำลายสูงนะครับ ก็จะมีผลนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะครับ แล้วก็กองทัพไทยของเราก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่หยุดนะครับ ก็ไม่หยุดยิงเหมือนกันนะครับ ถ้าเขมรไม่หยุดนะครับ ก็ถ้าเขมรหยุด เขมรก็จะต้องมีข้อตกลงนะครับ ก็จะไม่เชื่อนะครับ ก็เห็นดีด้วยนะครับ ที่ไม่เชื่อเขมรนะครับ จริงๆ แล้วก็ตอนนี้เราสมควรที่จะจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับ เอาแบบว่าให้ร้องขอชีวิตนะครับ ดูแล้วเขมรไม่มีทางยอมก่อนแน่นอนนะครับ ก็มันจะต้องเอาถึงแบบว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ถึงจะยอมนะครับ ดูจากสถานการณ์และดูจากนิสัยของผู้นำฮุนเซนนะครับ ก็ จะต้องจัดหนักนะครับก็ วันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะครับก็เลยเวลาที่คาดการไว้นะครับของท่านแม่ทัพนะครับว่าจะจบภายใน3วันนะครับก็เลยมาแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่5แล้วนะครับก็ ประชาชนของเราก็ เดือดร้อนนะครับอยู่กินลำบากนะครับคุณภูมิธรรมก็ ลงไปที่จังหวัดตราดนะครับ ก็ไป ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับก็ ประชาชนก็บอกว่าอย่ายอมนะครับให้สั่งบอมอย่างเดียวนะครับสั่งยิงนะเพราะว่าเขมรยิงก่อนนะครับภูมิธรรมก็บอกว่า ก็ จะไม่ สั่งทหารหยุดนะครับถ้าเกิดว่าเขมร ไม่หยุดนะครับเขมรต้องหยุดแล้วก็ต้องมี การ ทำอะไรอะสัญญามา ทำอะไรนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดปากเปล่าแล้วเขมรมักจะ ไม่ทำตามที่คำพูดนะพูดไว้นะครับขนาดพูดไว้นะครับเขาก็ยังทำเลยไม่ทำตามที่ตัวเองพูดไว้นะครับก็เป็นคน แบบว่า สัจจะไม่มีก็คือเป็นโจรนั่นเองนะครับ มหาโจรนะครับเขมรผู้นำนะครับผู้นำเขมรนะครับ ผู้นำเขมรก็คือมหาโจรนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าข่าวมาพูดมาคุย กับพี่ๆเพื่อนน้องๆเท่านี้ก่อนนะครับรบกวนช่วยกดติดตามช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5กองทัพไทย ยังยืนว่ากัมพูชา ยังระดมยิงเข้ามาในอธิปไตยของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องก็ยังมีการโจมตีเข้ามา ในเป้าหมายที่เป็นพลเรือน หมายถึงบ้านเรือนประชาชน นั่นคือเหตุการณ์ที่สุรินทร์ ท่านผู้ชมจะเห็นภาพ นี่ทำให้โฆษกกองทัพบกยืนยันนะครับว่ายังหยุดยิงไม่ได้ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ ได้โทรศัพท์ประสานกับผู้นำสองประเทศซึ่งก็หมายถึงรักษาการนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยภูมิธรรมเวชยชัย และนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของกัมพูชา เพื่อเรียกร้องขอให้หยุดยิง โดยที่ได้ติดต่อกับทั้งสองส่วนนะครับหมายถึงประเทศไทยกับกัมพูชา และทรัมป์ ได้หยิบยกเอาเรื่องกรณีภาษีศุลกากรนำเข้าสหรัฐขึ้นมาเป็นกรณีบอกกับทั้งสองประเทศ โดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับเมื่อคืนประมาณสัก 4 ทุ่มครึ่ง ได้โพสต์ข้อความใน Truth Social ขอให้ประเทศไทยและกัมพูชาหยุดยิงทันที โดยระบุว่า ผมเพิ่งได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเกี่ยวกับการยุติสงครามกับประเทศไทย และกำลังโทรหานายกรัฐมนตรีรักษาการของประเทศไทยเพื่อขอให้มีการหยุดยิงและยุติสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ทรัมป์ระบุว่าบังเอิญว่า เรากำลังติดต่อเรื่องการค้ากับทั้งสองประเทศซึ่งหมายถึงภาษีการค้า แต่เราไม่ต้องการทำข้อตกลงใดๆกับประเทศใดๆถ้าพวกเขากำลังสู้รบกัน แล้วผมได้แจ้งกับพวกเขาไปแล้วหมายถึงกัมพูชากับประเทศไทย การโทรหาไทยกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า การโทรหาเขมรสิ้นสุดลงแล้ว และคาดว่าจะโทรกลับไปเรื่องการยุติสงครามและการหยุดยิง หลังจากที่ได้ติดต่อกับประเทศไทย ผมก็มาพยายามทำให้สถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ง่ายขึ้น
ผู้คนจำนวนมากกำลังถูกสังหารในสงครามนี้
4:49 นาทีทรัมป์โพสต์อีกว่า
ผมเพิ่งได้พูดคุยกับรักษาราชการนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย และเป็นการสนทนาที่ดีมาก ประเทศไทยเช่นเดียวกับกัมพูชาต้องการการหยุดยิงทันทีและสันติภาพ
และ
ตอนนี้ผมกำลังจะส่งข้อความนี้กลับไปยังนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา หลังจากได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่ายแล้ว การหยุดยิง สันติภาพ และความรุ่งเรือง ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้
และจากนั้นอีกประมาณ 45 นาที โดนัลด์ทรัมป์ 5:23 นาทีเมื่อคืนนี้ ได้โพสต์อีกครั้ง ได้บทสรุป โดยทรัมป์ระบุว่า
ผมเพิ่งมีการสนทนาที่ดีมากกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และแจ้งให้เขาทราบถึงการพูดคุยของผมกับประเทศไทย และรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย
ทั้งสองฝ่าย
ต่างต้องการการหยุดยิงและสันติภาพในทันที
ทรัมป์ระบุว่า
พวกเขายังต้องการกลับไปสู่โต๊ะเจรจาการค้ากับสหรัฐ แต่เรามองว่ายังไม่เหมาะสมจนกว่าการสู้รบจะยุติ
นั่นแปลว่าต้องยุติการสู้รบก่อนถึงจะเจรจาการค้ากับสหรัฐต่อทรัมป์ระบุว่าทั้งสองฝ่ายหมายถึงไทยกับกัมพูชา
ได้ตกลงที่จะพบกันทันทีแล้วเร่งหาทางออกเพื่อหยุดยิง และในที่สุดก็เพื่อสันติภาพ
ทรัมป์ระบุในตอนท้ายว่า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ติดต่อกับทั้งสองประเทศ ซึ่งต่างมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนาน หวังว่าพวกเขาจะอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นในอีกหลายปีต่อจากนี้
วันที่ 1 สิงหาก็แปลว่าประเทศไทยกับกัมพูชา อัตราภาษีจะขึ้นไปเป็น 36%
ทางคุณภูมิธรรมนะฮะลงไปเลย แล้วคนชาวบ้านเขาตะโกนเลย
อืม
ยิงเลยเขมรทำเราก่อน
อา
ชาวบ้านบอกบอมมันไปเลย ไม่ต้องกลัวลุยมันไปเลย
เออ
เอาให้มันเละไปเลยทำคนไทยดีนักไม่ต้องไปคบกับมันภูมิธรรมบอกแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ประนามทางฝั่งกัมพูชาเรื่องของละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างรุนแรงนะครับไอ้การที่จะมาขอเลิกขอยุติอะไรเงี้ยไม่ได้ คุณต้องแสดงให้เห็นก่อนถึงความจริงใจ ตอนนี้ไทยไม่มีการสั่งให้กองทัพยกเลิกครับ ยังให้ปฏิบัติการดูแลความปลอดภัยของประชาชนต่อไปนะฮะประเทศกัมพูชาต้องให้ความมั่นใจไม่ต้องใช้เล่ห์กลอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าให้เราหยุดยิงเดี๋ยวเขาก็โอกาสมาโจมตีเราอีก ได้คุยกับตัวแทนทั้งอเมริกา ประธานอาเซียนจากมาเลเซียไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปฟังดูฮะคุณภูมิธรรมย้ำเรื่องนี้ครับ
เพราะนั้นเนี่ย การที่อยู่จะมาขอว่าจะขอเลิกขอหยุดเนี่ยต้องแสดงให้เราเห็นก่อนว่าไม่ใช่มาพูดขอเลิกขอหยุดแต่ข้างล่างก็ยังยิงยังโจมตีเพราะนั้นผมยังไม่มีการสั่งการให้กองทัพเนี่ย ยกเลิกนะครับก็ยังปฏิบัติการปกป้องอธิปไตยของประเทศและก็ของประชาชนต่อไปจนกว่าข้อตกลงข้อเสนอของส่วนต่างๆเนี่ยที่จะให้เราเกิดซึ่งผมขอให้เป็นการประชุมแบบ bilateral คือไม่ใช่ผมตัวคนเดียวกับนายกคนเดียวก็คือผมต้องเอาหน่วยงานทั้งหมดเข้าซึ่งก็ควรจะมีทั้งกระทรวงต่างประเทศและกองทัพในการคุยแล้วก็